สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีและมวยรอบปูเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ นัดที่ สาม สาย เอ บี ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่ หนึ่ง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ นัดที่ สาม สาย A พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดง เอ เจ กกลมเกลียว พบกับมุมน้ำเงินเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนคู่ที่ สอง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ นัดที่ สาม สาย B พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดงรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง พบกับมุมน้ำเงิน ยอดบัวงามลูกกันทระ คู่ที่ สาม ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ มุมแดงยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต พบกับมุมน้ำเงินยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทย คู่เอกคู่ที่ สี่ ชิงแชมป์มวยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ มุมแดงอเล็กสิงห์มาวิน พบกับมุมน้ำเงินหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่เชียร์มันๆอย่างมั่นใจขอแนะนำเลยครับ ที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค หนึ่งหกแปด ครับ คู่ที่ หนึ่ง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ นัดที่ สาม สาย A แก้มือล้างตาพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดง เอ เจ กกลมเกลียว อายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดปทุมธานี ซ้อมที่กกลมเกลียว ชื่อเดิม เอ เจ เกียรติบุญส่ง เป็นมวยเข่าในเหนียวสาดแข้งต่อยหมัดนำปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันครับ ไฟล่าสุดมกราคม หกสิบแปด ชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดเพชรบูรณ์ ซ้อมที่วอสุขสันต์ ชื่อเดิมชายสี่โชติบางแสน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องแต่จังหวะสาดแข้ง ขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งลูกถีบดีบู๊ดุดันครับ ไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ หกสิบแปด ชนะคะแนนเงาอีทีปตททองทวี เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือความเร็วและทางมวย วงในดีกว่าบรรยากาศน่าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนจะเบียดชนะแก้มือเข้ารอบได้จาก เอ เจ กอมเกลียวไปได้อย่างสนุกมันครับ คู่ที่สอง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ นัดที่ สาม สาย บี แก้มือล้างตาพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดงรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง อายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่สอยิ่งเจริญการช่าง ชื่อเดิมรุ่งทะยานฟ้าสิทธิ์ป๋ารุน เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ต่อยหมัดสาดแข้งปั้มรัดมัดตี บู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนนำโชคบุรณามวยไทย มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินยอดบัวงามลูกกันทละ อายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดมหาสารคาม ซ้อมที่ลูกกันทละ ชื่อเดิมสิงห์ดำลูกกันทละ เป็นมวยเข่าล็อกรัดตีเหนียว สาดแข้งขวางหน้าดันแทง ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบแปด แพ้คะแนนยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์อ่อน เปรียบเทียบเสียสีกันนะครับ คู่นี้สูสีครับ แต่ชอบไปที่การยืนระยะความสด และวงในเขาในเหนียวกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ยอดบัวงามลูกกันทละ จะบทชนะเข้ารอบไปได้จากรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง ไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ รองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดแก้มือหลังตาพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ มุมแดงยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่รถสวยจ่าเจตสายผิว ชื่อเดิมเสกสรรสิทธิ์เชฟบุญธรรม เป็นมวยเข่าล็อกรัดตีเหนียวแน่น สาดแข้งขวางหน้าดันแทง ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดพฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาวิน ธันวาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยยิม มกราคม หกสิบแปด ชนะน็อกยกสี่ สิงห์อุบลอวุฒอุดร มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินยอดเพชร เพชรพรหมคุณมวยไทย อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่พอเจริญแพทย์ ชื่อเดิมยอดเพชรพอเจริญแพทย์ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดมีศอกสวนแรง บู๊ดุดัน แข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดพฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสาม พยัคฆ์เมคิน กสุวรรณทัศน์ ธันวาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต กุมภาพันธ์ หกสิบแปด ชนะคะแนนกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง เปรียบเทียบเสียดสีกันนะครับ คู่นี้ชอบไปที่ช่วงชก จังหวะฝีมือความเร็ว และการยืนระยะสภาพร่างกายดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทย จะเบียดชนะย้ำแค้นไปได้อีกครั้งจากยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต ไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่สี่ ชิงแชมป์มวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ มุมแดงอเล็กสิงห์มาวิน อายุ สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือประเทศฝรั่งเศส ซ้อมที่สิงห์มาวิน ชื่อเดิมอเล็กยอดยุทธมวยไทย เป็นมวยฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่ง หมัดหนักแรงบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุดสิงหาคม หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสอง เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรา กันยายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนน เพชรสาม เพชรมวยไทยยิม พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเยี่ยมยุทธปอมงคลอิน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน หนึ่งสยามสอเดชพันธ์ อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายเข่าจังหวัดตรัง ซ้อมที่สอเดชพันธ์ ชื่อเดิมดาวตังอีสานควรปิง เป็นมวยเข่าล็อกรัดตีเหนียว สาดแข้งขวางหน้าดันแทง ปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดมิถุนายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนน้ำพุไคสิริบ็อกซิ่งยิม ตุลาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสอง แก้วนาคาอบจนครพนม เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ช่วงชก เวทที่ชก ประสบการณ์ผ่านมวยเบอร์ใหญ่กว่า การเตรียมตัวและจังหวะฝีมือการตัดสินใจดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่หนึ่งสยามสเดชพันธ์จะบทชนะคว้าแชมป์ได้จากอเล็กสิงห์มาวินไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก ของศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ที่หนึ่ง เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน จะเบียดชนะ เอ เจ กกลมเกลียว คู่ที่สอง ยอดบัวงามลูกกันทละ จะบทชนะ รุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง คู่ที่สาม ยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทย จะเบียดชนะได้จากยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต คู่เอกคู่ที่สี่ หนึ่งสยามสอเดชพันธ์ จะบทชนะคว้าแชมป์ได้จากอเล็กสิงห์มาวิน ไปได้อย่างสนุกมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่อง จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง โชคดี รวยๆ เฮงๆ กันทุกคู่ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ